สวัสดีครับ วันนี้ไปซื้อปากกานะ ไปซื้อปากกาก็ไปเห็นหนังสือ ที่พูดถึงแนวคิดของลีกาชิง ลีกาชิง หลี่เกียเซ้ง คนจีนชาวแต้จิ๋วเตี่ยซัวเนี่ยเขาเรียกเป็นชาวแต้จิ๋ว เป็น เชื้อสายจีนส่วนใหญ่ที่มาอยู่ในประเทศไทยกับ สิงคโปร์ฮ่องกงมีน้อยนะครับ ทีนี้อย่างนี้เขาลำบากมาตั้งแต่เด็กเนี่ย ไม่ใช่ว่าเก่งแล้วมุ่งมั่นแล้วจะสำเร็จนะครับลีกาชิงเป็นคนที่เล่นฮวงจุ้ยมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว นะครับฮวงจุ้ยเนี่ยมีส่วนสำคัญที่ดันให้ลีกาชิงมาถึงวันนี้ แต่ที่ยากกว่าการเล่นฮวงจุ้ยคือหาสินแส หาสินแสที่ทำให้เขา ประสบความสำเร็จได้เนี่ยสินแสจะต้องทำให้เป็นที่ประจักษ์ได้ว่า มีฝีมือจริงนะครับดังนั้นเนี่ย ตัวอันดับแรกเลยคือยากคือหาสินแสต้องทำนายย้อนหลังให้ได้ผมย้ำเสมอว่า ต้องทำนายย้อนหลังได้จึงจะปรับปรุงไปสู่อนาคตได้ นะครับทีนี้ ดวงใครดวงมันดวงแต่ละคนเนี่ยทำแซกีปุ๊บขึ้นเลยบางคนทำแซกีแล้วแค่ ส่งหายป่วย ราบรื่นแต่บางคนทำแล้วรวยเลยก็มี บางคนเนี่ยต้องทำแซกีและส่วนใหญ่ต้องทำแซกีและต้องทำฮวงจุ้ยบ้านด้วย อิมเอียงต้องคู่กันถึงจะส่งผล สำเร็จนะครับสวัสดีครับ